คน3ประเภทนี้ไม่ควรเอาเข้ามาในชีวิต คนประเภทที่1คนขี้บ่น เจออะไรก็บ่น เจออะไรก็ตำหนิ ไม่เคยชมอะไรเลย มองเห็นแต่ข้อเสียของทุกสิ่งอย่าง คนประเภทนี้ คุณต้องรีบหนีไปให้ไกล เพราะไม่ว่าคุณจะทำดีเท่าไหร่ เขาก็มองไม่เห็นอยู่ดี คุณประเภทที่2ครับ คุณขี้วิจารณ์ เจออะไรก็มีแต่ข้อติ เจออะไรก็วิจารณ์ เรื่องคนอื่น เรื่องครอบครัวคนอื่น เรื่องหน้าที่การงานของคนอื่น วิจารณ์คนอื่นเก่ง แต่ลืมวิจารณ์ตัวเอง ความจริงแล้วตัวเองก็ยังเป็นแบบที่ตัวเองวิจารณ์อยู่ เจอคนแบบนี้ก็รีบออกห่างนะครับ คุณประเภทที่3ครับ คุณคิดลบ เวลาเจออะไรก็มองในแง่ร้าย เจออะไรก็มองเห็นแต่ปัญหา ไม่เคยเห็นข้อดีในทุกสิ่งอย่าง คุณประเภทนี้น่ากลัวมากๆ เพราะไม่ว่าชีวิตเขาจะมีสิ่งที่สวยงามในชีวิตขนาดไหน เขาก็มองไม่เห็นอยู่ดี ต่อให้คุณทำดีขนาดไหน ถ้าอยู่กับคนคิดลบ เขาก็จะคิดลบได้ทุกเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเจอคน3ประเภทนี้ คุณต้องรีบหนีให้ไกลเลยนะครับ